โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับคอมกากๆนะครับ <laughs> โอ้ย FPS เหลือ6ก็ คุณไอซ์เขามา อยู่สร้างบ้านอยู่บนเขานะครับ ก็ย้ายกันที่เรียบร้อยแล้วจาก part ที่แล้ว ที่เล่นกัน โอ้โห Go to zone my go to home เอาแล้วบ้านตัวเอง อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย บ้านตัวเอง โอ้ย เฮ้ย แล้วไม้หายไปไหนหมดวะ โอ้ ผมนี่มีปิดไป ตกใจประตูปิดเอง ก็ ผมก็ทราบแล้วนะครับว่าทำไม การ์ดจอถึงร้อนเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพให้นะฮะ อะไร อ่ะ <laughs> ร้อนเกินจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ 97 องศาเข้าไปแล้วนะครับ เหลือ 88 นะครับตอนนี้ Activity 98% อ่ะ แล้วร้อนไปไหนมัน เห็นแล้วโคตรรันทดเลย ก็ถ้าเห็นตามรูปนี้นะครับ ก็ จะรู้เลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น ในรูปนั้นนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า ใบพัดพัดลมเคสนะครับ มันหายไป อันหนึ่งนะครับ แล้วพอผมมาดูอีกที พัดลมเคสดันเสียซะด้วย เสียแล้วก็ไม่มีที่ระบายอากาศใช่ไหมครับ มันก็ร้อนจัด จนทำให้ มันเป็นอย่าง ใน driver เนี่ยนะครับ นั่นแหละครับ โอ้ย อยากเปลี่ยนมากเลย พัดลมเคสนี่ก็ไม่รู้จะมีให้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ไอ้นี่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> ก็วันนี้ก็มาแป๊บเดียว เอานะครับ อะไร ฮะ ซีอุดแล้วใช่ไหม คงไม่แหลกจัดนะ มันก็แหลกอยู่นะ <laughs> ไม่แหลกก็ไม่แปลก ไม่แหลกก็แปลกละ กระจก ก็ตอนนี้ต้องคอยดูอุณหภูมิให้ดีนะฮะ ไม่งั้นนี่จออาจจะดับได้เลย โอเคนะครับ ก็ <laughs> ขอฝากไว้กันเพียงเท่านี้นะครับ ก็แค่มาบอกว่าทำไมการ์ดจอถึงร้อนนะครับ ก็บ๊ายบาย